แพ็คถุงอยู่ไหนคุณหนุ่ม
ฮะ
แพ็คถุง
แค่ถุงหมายถึง
ถุงถุงอ่ะถุง
ตุนน่าจะซื้อเบียร์มาสักหน่อยเนาะตุนเบียร์สักถุง
อุดหนุนร้านค้าหน่อย
อือหือ
เอออุดหนุนคนหน่อยอุดหนุนคนหน่อย
ตุน ชูมือหน่อยชูมือหน่อยตุน
นี่พี่ดวนแอบถ่ายไลฟ์สดพวกเราอ่ะ
เอาก็จะได้
ทีมงานคุณภาพ
บอกเขาว่ากำลังจะ ทีมงานคุณภาพ
เฉพาะหญิงอ่ะน่าจะดีสุด
โอ้ยหญิง หญิงคนเดียวกลับมาหน้าแดง
อย่าบึ้งพอเร็วเลย
ทีมงานคุณภาพครับผม
เยี่ยมขอบคุณ พี่น้องชาวช่างทอง
อ่าขอบคุณพี่น้องชาวช่างทองร่วมบริจาคทำโรงทาน
เออต้องพูดเดี๋ยวเวลาไลฟ์สดเออพูดไปดู
ครับครับคุณตุ่นครับ
ร่ำรวยเงินทอง
อ่าขอให้ร่ำรวยเงินทองพบเจอ
อร่อย
แต่สิ่งดีๆในชีวิตปราศจากโรคภัย
ไม่มีเขือด้วย
กันทุกๆคน
นี่ขาดอะไร ถุงผัก ซ้อนให้หน่อยแบบ
มันขนมเขาแกะ
ก็ใส่ตามคิวไปก่อน ไว้ให้คนพี่น้องพี่น้องทุกคนก็เออ ไป
แล้วเอาไป
ทันเปล่า
หนูใส่นมอย่างละกล่องใช่ไหม
กับครอบครัวก่อนเออแต่ละกล่องขาย
อย่างละกล่อง
โอ้ขาย
ใส่
ไม้อุ้ยของขาดเอาถุงมาซ้อน
ไม่ได้
ขาดอีกแล้ว
ใช่
ดูอ่ะ เขาถุงไปนึง
แล้วมันมันขาดบ่อยจัง
ไม่รู้ ถุงมันบาง
ขาดก็แยกแยก
ค่ะ